นี่นะคะเป็นสระวังน้ำผุดนะคะ ก็จะมีน้ำผุดขึ้นมาจากผิวน้ำนะ เออผุดขึ้นมาจากใต้น้ำนี่นะคะ อยู่บนผิวน้ำนะ ข้างหน้านู้นสวยมากเลยพี่ไปข้างหน้าค่ะ ไปข้างหน้าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใต้น้ำนะ ชุบชุบ น้ำจะผุดขึ้นมาบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
โอ้ยดูสีน้ำดิ สีน้ำสวยมากเลย
ใช่ เราจะชนแล้วนะคะ
มันใส่คลอรีนนะ
เราชนแล้วค่ะ
นะครับ อันนี้คือต้นหนเรือของเรานะครับ พากำลังจะพายเข้าไปในบ่าป่าดงดิบ
ใครบอกพี่นั่นแหละ
ของสาหร่าย เห็นไหมมีน้ำมีฟองอากาศ ผุดออกมาจากน้ำ น้ำเป็นสีฟ้าเลย